ถ่ายยัง
อืม
มาทุกคนมาแกะดู อาร์มของเรานะ สวัสดีคนที่กดพลาดเข้ามาดูด้วย นะ เพิ่งส่งมาเลยนะ มันจะ สวยไหม อาร์มยืดป่าวะทำไมมันยาวจังวะ มันยืดจะ หายนะ มาดูมันจะสวย ถ่ายแนวนอน เมื่อกี้ถ่ายแนวตั้งแบบลำแรกเลยเหรอ
อืม
ต้องถ่ายแนวนอน นี่ดูกับแพ็คของมาให้นะ
ไม่ได้ใส่กันกระแทกไง
ใส่มายุกับกระแทก ดูงานกัน ไม่ต้องเห็นหน้าให้ นี่ พอใช้ได้อยู่มั้ง เนาะ ก็ถือว่าขี้เหร่มากเอาถ่าย ถ่ายใกล้ๆ ดูงานเขา ไปโน่นดิ เออ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปเอาไปใส่ แค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวอัปเดตดู เดี๋ยวอัปเดตให้ใหม่ นี่ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยอาร์เมเนียมเรา นี่ นี่นี่ โชคเดิมนะที่ผมสั่งมา โชคนี้ก็สองร้อยห้าสิบ อาร์มก็เก้าร้อยห้าสิบ ได้ประมาณนี้ นี่ สี อันนี้อ่าไม่รู้ยี่ห้ออะไรไม่มียี่ห้อนะ ไม่มีไม่มีสำนัก อันนี้ผมใส่ไว้ประคองประคองไว้ก่อนยังไม่มีน็อตเนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ก็ประคองไว้ก่อน ยังไม่มีน็อต ขึ้นมาตั้งไว้ เฉยๆไว้ก่อน เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะ มาดูรอบๆ ฝั่งนี้มืดไป ฝั่งนี้มืดปะดูฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวกดโชคให้ดูนะ ดูนะโชค ไม่ยางแข็ง โคตรแข็ง ใส่เครื่องไปน่าจะพอดีมั้งคนนั่งไป ของอะไรเยอะเลย กองกันเต็มเลยของ อะไรเก่าอยู่นู่น มาเดี๋ยวผมพาไปดูท่อผมนะ ท่อท่อ ที แซด เอ็ม ที่ผมเอาไปผ่า มันบุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันวันหลังเดี๋ยวเอาไปแก้บุบกัน ผมคิดอะไรออก เดี๋ยววันหลังค่อยมาแก้ วันนี้ ยังไม่มีเวลา เอ้ยมาดูท่อ เอ้ ท่อ ที แซด เอ็ม เนี่ย บุบหมดบุบบุบทั้งสองเลยเนี่ย อันนี้มันท่อท่อ ที แซด เอ็ม นะตัวเนี้ย นี่นี่นี่ ประมาณนี้ มันบุบนิดนิดหนึ่งนิดหนึ่ง เนี่ยนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาลองแก้ดู วิธีบ้านๆงบประหยัดสิบบาทยี่สิบบาท นี่ โอ้อันนี้ก็ตก ท่ออันนี้ก็ตกอีก ท่อใต้ยุงข้าวนะทุกคนไม่มีอะไรมาก แม่งอยู่ใต้ยุงข้าวกันหมด ร่วงหมดแล้วเอาไว้นี่ก่อน เอออันนี้ท่อรอด โอเคฝากติดตามกันไว้ด้วยไม่มีอะไรมาก มาอัปเดตเฉยๆยังไม่มีเวลาทำ รถแบบเต็มๆเลย เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่โอเค ฝากติดตามด้วยนะ